กราบสวัสดีชมนะครับวันนี้ผมก็กับผมเลเซอร์ เกมเมอร์นะครับวันนี้ก็จะมาโปรโมท โปรโมทเซิร์ฟกันนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ
ไร้ประโยชน์สิ้นดี อีกนานไหมเนี่ยฮะ
ผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมไม่รีบจัดการไอ้เจ้า
ไอ ดีเซิร์ฟอันเนี้ยจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description
พอละ
นี่ครับก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่หรอก
คนที่เหมือนปีศาจอย่างแกนั่นน่ะฉันจะขยี้
เซิร์ฟนี้ อาคุยะโปรโมเลยอ่าไปเลยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อก็ใช่อะสิ น่าจะเดียวนะที่เที่ยว
อันนี้คือที่แบบเออเขายังสร้างแล้วอันน่าจะเป็นเครดิตนะผมจำไม่ผิดนะ นี่น่าจะเป็นเครดิตของผู้สร้างว่าอะไรนะครับผมก็ผมว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นคนดังเลยนะครับเนี่ยคนดังเลยเนี่ยชื่อคนดังเลย เขาก็เป็นแอดมินครับในเซิร์ฟนี้เขาก็เป็นแอดมินเหมือนกัน นะครับก็ออกจากเดินช้าก็ต้องขอโทษนะครับเน็ตผมก็ อาจช้า ช้ามากด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว อันนี้ก็อันนี้เขาก็ยังไม่สร้างอะไรนะครับ unlock แบบไหนมันต้องใส่แบบรหัส unlock แบบ อีเมล Gmail แล้วก็ตามด้วยรหัส unlock ครับแล้วก็ห้องนี้ครับห้องนี้โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ย อันก็แล้วแต่คนอยากไปเลยครับนี่ โอ้ยนี่ บิดไม่ได้ แล้วอันนี้คือที่หาเงินที่ดันไม้หิงดันครับ
โอ้ย แต่มันไม่ใช่แค่ปีศาจไร้หัวใจแล้วนะแต่ว่ามันเป็นไอ้คนเลวทุเรศ
หาเงินสองอันนี้คือมินิเกมไม่มีใครมาเล่นหรอกครับตอนนี้ ตัดไม้นี่คือตัดไม้นะอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอ่านดูครับว่า อันนี้คือที่ขายของ แล้วก็มี พี วี พี อะไรบ้าง เดี๋ยวนะครับผมขอตัดคลิปก่อน ก็มามาแล้วครับ อ่าคลิปนี้ก็ไม่ยาวอะไรมากนะครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวแล้ว ตอนนี้ก็เอ้ยตรงนี้มาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปที่เริ่มต้นครับผมก็นี่ ตรงนั้นเราไปใช่เปล่าแล้วก็ตรงนี้เอ้ยตรงนี้ยังไม่ไปนะครับโอ้ไปไปเลยครับไปดูตรงนี้เลยครับ อืม อืมอันนี้ก็เซิร์ฟไทยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือพูดง่ายคือ shop shop นะครับ อันนี้ดาบเพชรผมหาจากไหนผมหาเองนะครับของของหาเอง นี่ครับโอ้อันนี้อันนี้ก็ป้ายแบบไปไปสร้างบ้านเลยนะครับนี่ป้ายป้ายนี่กดเข้าไปฟึบ อืมรอแป๊บครับเน็ตผมมันช้าครับก็ต้องรอครับวิธีกลับก็กดทับ respawn แล้วก็มันจะเห็นสินค้าอะไรถ้าผมจะวิเขาจะทำ shop อีกอันหนึ่งไว้ในนี้ครับเห็นไหม แล้วก็อยู่นี่ผมก็จะคลิป กลับมาแล้วครับพอดีผม คนข้างบ้านมาหาครับ ได้ตัดบ่อยมากอ่ะ นี่ครับโอ้โห วิธีกลับก็ง่ายๆเออเดี๋ยวเราก็จะพูดบ้านเออไม่ต้องพูดแบบไม่พูดเลยกว่า แล้วก็ก็กลับก็กลับง่ายๆกดทับ respawn เลยครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กดไปเลย นี่ครับเดี๋ยวรอ นี่ครับมาแล้วครับกับกดทับมา respawn จุดเริ่มต้น อันนี้คือแบบเออแบบอ่ะเกมเกมสนุกโอ้เกม เกมอะไรกันนะ
เข้าใจหรือยังอิซาริบิ
เกมนุก
คนที่ช่วยแกได้มีแต่ฉันเท่านั้น
เดี๋ยวแล้วผมก็ตัดคลิปก็กลับมาครับอันนี้ก็เป็นด่านแล้วแบบให้หาป้ายเออ อันนี้ก็คือด่านสองให้กูให้หาป้ายอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็จะเขียนแบบด่านสองด่านอะไรไว้ นะครับอันนี้คือที่ชาร์จเต็มเออเดี๋ยวแต่อันนี้มีคนมาฮุบนะครับไม่ต้องใส่ใจครับเดี๋ยวผมปักของ สัก โอ้โหทำไมมี เยอะขนาดนั้น แต่ว่าขอกดทับ respawn ก็ไม่แค่กินนั้นก็ก็มีอะไรเยอะแยะ นี่มาแล้วครับ ถ้า respawn มาที่จุดเริ่มต้นแล้วอ่า อ่า ตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่เขาก็จะพยายามตกอ่ะปรับปรุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กางเกงตัวไหนเนี่ยเอ้ยเอ้ยออกเว้ย เขาก็จะพยายามปรับปรุงก็ขอให้เข้ามาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับมันเข้าได้แค่สิบคนแต่ก็ก็ขอให้เข้ามาแบบเต็มเซิร์ฟเลย เขาตัด
คิดว่าวิธีนั้นทำให้สูงขึ้นเหรอ
กลับ กลับมาแล้วกันนะครับ เออก็กลับมาแล้วเพราะว่าได้ตัดคลิปบ่อยก็ไม่เป็นไร สำหรับวันนี้ใครชอบมากกดไลค์นะครับใครชอบมากก็ subscribe แล้วถ้าใครอยากเป็นเพื่อนเฟซผมอยากถามอะไรเรื่องอะไรผมก็จะตามชื่อ channel ผมเลย สำสำหรับวันนี้ใครชอบก็ลืมกดไลค์ใครชอบมากๆก็ลืมกด subscribe และสำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ